ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือนี่ เฉินเซี่ยงอุทานอย่างประหลาดใจทำไมข้าถึงไม่รู้สึกว่ากายเนื้อแข็งแกร่งขึ้นบ้างเลย หมอกพลังงานผลึกสวรรค์ปกคลุมตัวข้าด้วยหรือไม่ เขาพยายามตรวจสอบกายเนื้อของตนแต่ก็ไม่ค้นพบว่าจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นแม้แต่น้อย นายน้อยเฉินพวกเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านแต่ดูเหมือนว่าร่างกายของท่านได้ขับไล่หมอกพลังงานจากผลึกสวรรค์ กวนหญิงกล่าวพลางส่ายหัว ใช่แล้วข้าเคยทดลองใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ผลักหมอกพลังงานไปหาเจ้าแต่มันก็เว้นระยะห่างกับเจ้าอยู่ดี เฉินเจินอีกล่าวพลางนึกตรองเจ้าอันธพาลน้อยในอดีตชาติเจ้าต้องก่อกรรมทำเข็ญมามากมายเป็นแน่มิฉะนั้นผลึกสวรรค์จะไม่ปฏิเสธตัวเจ้าเช่นนี้ ในอดีตชาติข้าถือเป็นพ่อพระด้วยซ้ำไปแน่นอนว่าเรื่องนี้จะต้องมีสาเหตุเป็นอย่างอื่น เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากกล่าวอย่างไม่พอใจ ยามนี้เฉินเซี่ยงไม่รู้เกี่ยวกับพลังงานจากผลึกสวรรค์ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเฝ้ารอให้เสวี่ยหญิงได้สติ นายน้อยเฉินท่านควรตรวจสอบกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตโดยละเอียดเพื่อดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรกวนหญิงกล่าวกระบี่มังกรามเพชฌฆาตอยู่ในเงื่อนไขนี้มานานแล้วข้าคิดว่ามันสมควรมีการเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อย เฉินเซี่ยงพยักหน้าก่อนจะตรวจสอบกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตอย่างถี่ถ้วนแต่เขาไม่สามารถค้นพบความเปลี่ยนแปลงใดๆและปัจจุบันมันยังคงอยู่ในเปลือกแข็งสีดำพวกเราเลิกให้ความสนใจเล่มกระบี่จะดีกว่าเฉินเซี่ยงส่ายหัวช้าๆในยามนี้เสวี่ยหญิงยังคงนอนนิ่งอยู่บนกระจกเทพหกวิถีโดยมีเฉินเจินอีอยู่ใกล้ๆและใช้มือลูบใบหน้าของเสวี่ยหญิงตลอดเวลา จะเห็นได้ว่าเฉินเจินอีมีความห่วงใยเสวี่ยหญิงเป็นอย่างมากและดูเหมือนว่าทั้งสองจะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันจริงๆสมควรเป็นเพราะเหตุนี้เฉินเจินอีจึงรู้สึกไม่ดีต่อเฉินเซี่ยงเมื่อเขาบอกว่าตนเองมีความสนิทสนมกับเสวี่ยหญิง ผ่านไปครึ่งวันเปลือกตาของเสวี่ยหญิงก็มีการขยับเล็กน้อยก่อนที่นางจะลืมตาขึ้น พี่สาวเสวี่ยหญิงพี่สาวเสวี่ยหญิง เฉินเจินอีจับมือเสวี่ยหญิงและร้องเรียกอย่างมีความสุขเป็นข้าเองเสี่ยวเหยาเหยาจักรพรรดินีปีศาจวิญญาณหนีกัว เหยาเหยา เสวี่ยหญิงเอ่ยออกมาสีหน้าของนางแสดงออกอย่างสับสน ใช่แล้วเป็นข้าเองเจ้าจำข้าได้หรือไม่ เฉินเจินอีกล่าวยามนี้นางกังวลว่าเสวี่ยหญิงจะสูญเสียความทรงจำ เสวี่ยหญิงขมวดคิ้วแต่แล้วนางก็กล่าวว่าแน่นอนว่าข้าจำเจ้าได้อาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีก่อหลุดพ้นจากคำสาปแล้วหรือ กล่าวจบเสวี่ยหญิงก็ยิ้มให้เฉินเจินอีและบีบมือของนาง พวกเรายังไม่หลุดพ้นคำสาปเป็นข้าที่ทำการจุติใหม่ เฉินเจินอีกล่าวด้วยรอยยิ้มปัจจุบันข้าได้รับไข่อาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงแล้วต้องขอบคุณจริงๆที่เจ้าทิ้งมันไว้ให้ข้า ไม่จำเป็นต้องขอบคุณอย่าลืมว่าพวกเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน เสวียหญิงกล่าวพร้อมกับยันกายลุกนั่งข้าดีใจจริงๆที่ได้พบเจ้าข้าคิดว่าตนเองจะต้องอยู่อย่างเดียวดายในอาณาเขตชั้นเซียนเสียแล้ว เฉินเจินอีพยักหน้าข้าเองก็ดีใจที่ได้พบเจ้าอีกครั้ง กล่าวจบทั้งสองก็โผล่เข้าสวมกอดกันอย่างแนบแน่นในระหว่างนั้นเสวียหญิงได้มองเห็นกวนหญิงยืนยิ้มให้จึงกล่าวถามขึ้นว่าเหยาเหยานางเป็นใครหรือ นางมาจากเผ่าพันธุ์ดวงชะตาใช่หรือไม่ นางเป็นสหายของเจ้าอันธพาลน้อย เฉินเจินอีกล่าวพร้อมกับชี้มือไปยังเฉินเซี่ยงเจ้าเองก็รู้จักกับเจ้าอันธพาลน้อยไม่ใช่หรือ เสวียหญิงขมวดคิ้งมองเหมิงเฉินแต่แล้วนางก็ส่ายหัวช้าๆข้าคิดว่าไม่เคยรู้จักกับเขามาก่อน แต่ข้ารู้สึกคุ้นเคยกับเขาอย่างน่าประหลาด เจ้าอันธพาลน้อยบัดซบ ไหนเจ้าบอกว่ารู้จักกับพี่สาวเสวียหญิง นี่เจ้ากล้าโกหกข้าอย่างนั้นหรือ ในระหว่างนั้นเสวียหญิงมีอาการตัวสั่นเป็นเพราะนางค้นพบว่าตนเองนั่งอยู่บนกระจกเทพหกวิถี กระจกบานนี้ เสวียหญิงขมวดคิ้วแน่นและเมื่อนางมองเงาสะท้อนของตนเองจากบานกระจกภาพจำของเฉินเซี่ยงในอดีตชาติจึงปรากฏขึ้นซ้อนทับ เฉินเซี่ยง เสวียหญิงร้องตะโกน นางกระโดดเข้ากอดเฉินเซี่ยงจนเขาถึงกับหงายหลังล้ม เฉินเซี่ยงข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน เสวียหญิงร้องไห้และกอดเขาไว้ไม่ยอมปล่อย เฉินเจินอีต้องยืนอึ้งเมื่อมองเห็นภาพเหตุการณ์ณปัจจุบันชัดเจนว่าเสวียหญิงดีใจที่ได้พบเฉินเซี่ยงมากกว่าตัวนาง อย่าร้องไห้ไปเลยเจ้าสมควรเห็นแล้วว่าข้ายังอยู่ดี เฉินเซี่ยงยิ้มและลูบหลังเสวียหญิงอย่างอ่อนโยนเสวียหญิงข้าเองก็คิดถึงเจ้าเช่นกันหลายปีมานี้เจ้าควรผ่านเรื่องราวต่างๆมาอย่างมากมาย เสวียหญิงพยักหน้าในที่สุดเจ้าก็หลุดพ้นข้ารอเจ้ามานานแสนนานและมันทำให้ข้าคิดว่าจะไม่มีโอกาสได้พบเจ้าอีกแล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เสวียหญิงร้องไห้และซุกหน้าลงกับแผ่นอกของเฉินเซี่ยง ไม่มีสิ่งใดพรากเราออกจากกันไปชั่วนิรันดร์ เฉินเซี่ยงเช็ดน้ำตาให้กับเสวียหญิงจริงสิข้าได้พบกับหลูเสวียแล้ว นางไปที่มหาดินแดนทั้ง10เพื่อตามหาข้าและปัจจุบันนางสุขสบายดี ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆเสวียหญิงพยักหน้าพร้อมกับยิ้มอย่างอ่อนหวาน พี่สาวเสวียหญิงสะ สรุปว่าเจ้ารู้จักกับเขาอีกทั้งยังสนิทสนมกัน เฉินเจินอีกล่าวแล้วจึงเม้มริมฝีปากเมื่อครู่ข้าเรียกเขาว่าเจ้าอันธพาลน้อยหวังว่าเจ้าจะไม่โกรธเคืองข้าหรอกนะ พวกเราทุกคนเรียกเขาว่าเจ้าอันธพาลน้อยแล้วข้าจะโกรธเคืองเจ้าได้อย่างไร เสวียหญิงกล่าวแล้วจึงหัวเราะเฉินเซี่ยงเจ้ายังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนบอกข้ามาซะดีๆว่าเจ้ารังแกอะไรเหยาเหยา ที่ไหนกัน เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากเสวียหญิงหลังจากข้าจุติใหม่ข้าก็กลายเป็นคนใหม่แล้วต้องบอกเลยข้าไม่ใช่เจ้าอันธพาลน้อยในอดีตชาติ หากข้าเชื่อเจ้าคนอื่นๆจะพากันหัวเราะจนฟันร่วง เสวียหญิงกล่าวปนหัวเราะคนพาลอย่างเจ้าจะกลับตัวกลับใจได้อย่างไร เฉินเซี่ยงแค่นเสียงและเบือนหน้าหนี ใช่แล้วเขาคือจอมอันธพาลในร่างเด็กหนุ่ม เฉินเจินอีแสยิ้มมุมปากพี่สาวเสวียหญิงปัจจุบันเจ้าดูงดงามกว่าเดิม เจ้าไปทำอะไรมาหรือ จริงสิเสวียหญิงเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ทำไมเจ้าถึงอยู่ที่นี่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามโดยเข้าเรื่องสำคัญ เรื่องมันยาว เสวียหญิงมองไปรอบๆและถอนหายใจการค้นพบข้าไม่ใช่เรื่องง่ายต้องขอชื่นชมทุกคนจริงๆจริงสิขนวิหกเพลิงด้านนอกเป็นของเจ้าใช่หรือไม่ เฉินเจินอีถามขึ้น ใช่มันเป็นของข้าทั้งหมด เสวียหญิงพยักหน้าข้าทำการถอนขนตนเองสะสมไว้ ดังนั้นข้างนอกจึงมีขนของข้าเป็นจำนวนมาก ท่านทิ้งขนวิหกเพลิงไว้ก่อนจะมีผลึกสวรรค์ก่อกำเนิดใช่หรือไม่ กวนหญิงกล่าวถามแล้วท่านรู้ล่วงหน้าใช่หรือไม่ว่าจะมีผลึกสวรรค์จำนวนมากก่อกำเนิด เสวียหญิงมองกวนหญิงและลังเลที่จะตอบคำถามเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงกล่าวว่านางเป็นสหายของข้านามว่ากวนหญิงแม้นางจะมาจากตระกูลกวน แต่ปัจจุบันนางคือสหายที่พวกเราสามารถไว้วางใจ ยินดีที่ได้รู้จักกวนหญิง เสวียหญิงยิ้มให้กวนหญิง ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน กวนหญิงยิ้มตอบอย่างจริงใจ ข้าทิ้งขนวิหกเพลิงเอาไว้ก่อนที่ผลึกสวรรค์จะก่อกำเนิดและเป็นความจริงที่ข้ารู้ว่าจะมีผลึกสวรรค์จำนวนมากก่อกำเนิด เสวียหญิงกล่าวเกี่ยวกับการก่อกำเนิดของผลึกสวรรค์ข้าได้รู้มาจากคนอื่นซึ่งเขาแนะนำให้ข้าทำเช่นนี้ เขาคนนั้นเป็นใครกัน เฉินเซี่ยงกล่าวถามข้ารู้จักหรือไม่ เจ้าไม่รู้จักเขาเขาเป็นชายชราที่มาจากวัฏจักรมารฝันเขาบอกว่าเขาคือเทพกระบี่มารฝันแต่ข้าไม่รู้หรอกว่านามนี้เป็นที่ลือเลื่องหรือไม่ เสวียหญิงกล่าวเทพกระบี่มารฝันบอกว่าเขาไม่ต้องการเห็นวัฏจักรที่พิเศษอย่างวัฏจักรท้าพิภพต้องล่มสลาย แล้วเขารู้ได้อย่างว่าจะมีผลึกสวรรค์ก่อกำเนิดขึ้นที่นี่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม สาเหตุที่เขารู้ว่าจะมีผลึกสวรรค์ก่อกำเนิดขึ้นที่นี่ก็เป็นเพราะมันคือแผนการของปีศาจมารฝันเสวียหญิงกล่าวแล้วจึงถามว่าแต่พวกเจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับวัฏจักรมารฝันมาบ้างหรือไม่ พวกเราพอได้ยินมาบ้างแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงบอกถึงสิ่งที่พวกเขารับรู้เกี่ยวกับวัฏจักรมารฝัน ปีศาจมารฝันจะมาที่นี่ด้วยประตูมิติใต้ทะเลชางหลานเมื่อถึงเวลานั้นผลึกสวรรค์ของที่นี่จะช่วยให้พวกมันมีข้อได้เปรียบเหนือฝ่ายอื่นๆเสวียหญิงกล่าวเทพกระบี่มารฝันขอให้ข้าพยายามทำลายผลึกสวรรค์ให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้ปีศาจมารฝันได้รับผลึกสวรรค์จำนวนมาก เสวียหญิงเจ้าสามารถติดต่อเทพกระบี่มารฝันได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเท่าที่ฟังจากเจ้าก็ดูเหมือนเขาจะรับรู้อะไรหลายอย่าง ข้าไม่สามารถติดต่อเขาได้เสวียหญิงกล่าวพลางถอนหายใจข้าเองก็หวังว่าจะได้พบเขาอีกครั้งอย่างไรก็ตามเขาสมควรเผชิญความทุกข์ตรมและไม่รู้ว่าเขาจะฟันฝ่ามันได้หรือไม่ แท้จริงแล้วผลึกสวรรค์จำนวนมากที่อยู่ใต้ทะเลชางลานก่อกำเนิดขึ้นมาจากการกระทำบางอย่างของปีศาจมารฝันซึ่งมันเป็นข้อเท็จจริงที่ทำให้เฉินเซี่ยงกวนหญิงและเฉินเจินอีต้องประหลาดใจไม่น้อย ปีศาจมารฝันสร้างผลึกสวรรค์คุณภาพสูงเหล่านี้ได้อย่างไร กวนหญิงกล่าวถามอย่างสงสัยผลึกสวรรค์คุณภาพสูงแบบนี้ไม่ควรก่อกำเนิดในอาณาเขตชั้นเซียนได้พวกมันใช้ทักษะลับใช่หรือไม่ อันที่จริงผลึกสวรรค์คุณภาพสูงเหล่านี้เป็นลักษณะเฉพาะของผลึกสวรรค์แห่งแดนหยวนเหนือ ที่ใจกลางแดนหยวนเหนือเต็มไปด้วยลาวาที่มีพลังงานของผลึกสวรรค์ ส่วนเรื่องที่ว่าปีศาจมารฝันสร้างผลึกสวรรค์เหล่านี้ได้อย่างไรข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันเสวียหญิงกล่าวเทพกระบี่มารฝันบอกว่าใจกลางของแดนหยวนเหนือมีความพิเศษมากโดยเฉพาะแก่นพิภพและแม้แต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดูเหมือนพวกเราอาจต้องเข้าสำรวจแก่นพิภพเสียแล้วเพราะถ้าหากปีศาจมารฝันมีแผนยึดครองใจกลางและแก่นพิภพของแดนหยวนเหนือก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์ของพวกเราแย่ลงเฉินเซี่ยงกล่าว ว่าแต่พวกเราจะเอาอย่างไรกับผลึกสวรรค์เหล่านี้ เฉินเจินอีกล่าวถาม พวกเราทำได้เพียงระเบิดสายแร่เท่านั้น ข้าใช้ขนวิหกเพลิงจำนวนมากสร้างชนวนระเบิดเอาไว้การระเบิดสายแร่จะทำให้ผลึกสวรรค์กระจายไปทั่วทะเลชางหลานเสวียงกล่าวด้วยวิธีนี้ผลึกสวรรค์จะไม่อยู่ในครอบครองของปีศาจมารฝันแต่เพียงฝ่ายเดียวอีกทั้งพวกมันจะไม่สามารถรวบรวมผลึกสวรรค์ได้อย่างรวดเร็ว พวกมันจะใช้ลาวาที่ใจกลางแดนหยวนเหนือสร้างผลึกสวรรค์ขึ้นมาอีกครั้งหรือไม่ กวนหญิงกล่าวถามขณะที่มองดูผลึกสวรรค์คุณภาพสูงในฝ่ามือหากผลึกสวรรค์คุณภาพสูงสามารถก่อกำเนิดได้ภายในเวลาอันสั้นย่อมหมายความว่าสสารต้นกำเนิดมีพลังงานสูงมาก พวกมันไม่อาจทำได้ ปัจจุบันใจกลางแดนหยวนเหนือมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเพราะการก่อกำเนิดของสายแร่ผลึกสวรรค์แห่งนี้ เสวียหญิงกล่าว จะอย่างไรก็ตามแต่การระเบิดสายแร่ถือเป็นเรื่องที่ควรกระทำอย่างยิ่งเฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราก็จะได้รับผลึกสวรรค์เช่นกัน เนื่องด้วยสายแร่แห่งนี้มีขนาดใหญ่และผลึกสวรรค์ขุดค้นได้ยากมาก ดังนั้นกลุ่มคณะของเฉินเซี่ยงจึงไม่มีทางเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมด ดังนั้นแล้วแผนการระเบิดสายแร่ของเสวียหญิงจึงเป็นแผนการที่เหมาะสมเพราะเมื่อถึงเวลานั้นผลึกสวรรค์จำนวนมากจะกระจัดกระจายไปทั่วทะเลชางหลานส่งผลให้ปีศาจมารฝันไม่ได้ครอบครองเพียงฝ่ายเดียว เสวียหญิงจิตวิญญาณของเจ้าถูกผนึกโดยฝีมือหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามทักษะผนึกวิญญาณของพวกมันจัดว่าเข้าขั้นล้ำเลิศจริงๆใช่ เป็นฝีมือของเด็กเหลือของสองคนจากตระกูลหยินและตระกูลหยาง เสวียหญิงกัดฟันอย่างเจ็บใจข้าทำพลาดที่ไว้วางใจพวกมันหึ่มมหากได้พบพวกมันอีกครั้งข้าจะไม่ปล่อยพวกมันเอาไว้อย่างแน่นอน ตระกูลหยินและตระกูลหยางนั้นหรือ อย่าให้ข้าเจอก็แล้วกันเฉินเซี่ยงกล่าวยามนี้เขาจดจำตระกูลหยินและตระกูลหยางเอาไว้ในฐานะศัตรู อันที่จริงแล้วตราบใดที่เป็นเชื้อสายหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาเฉินเซี่ยงก็มองว่าพวกมันทั้งหมดล้วนเป็นศัตรูของเขา พี่สาวเสวียหญิงอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงต้นกำเนิดอยู่ที่ใดหรือ เฉินเจินอีกล่าวถาม เสวียหญิงก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิดอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงต้นกำเนิดอยู่ที่วัฏจักรมารฝันเรื่องนี้เป็นความผิดของข้าเองในอดีตข้าเดินทางไปที่วัฏจักรมารฝันและทำให้อาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงต้นกำเนิดตกหล่นอยู่ที่นั่น เจ้าไม่จำเป็นต้องตำหนิตนเอง เฉินเซี่ยงลูบสัมผัสใบหน้าของเสวียหญิงข้าเชื่อว่าอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงต้นกำเนิดจะกลับมายังวัฏจักรท้าพิภพอย่างแน่นอน เสวียหญิงพยักหน้าสิ่งที่ข้าไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นก็คือจิตวิญญาณมังกรสังหารสีชาติค้นพบข้าและได้ปกป้องข้าเอาไว้ ดูเหมือนเสวียงจะรับรู้ว่าดวงจิตมังกรสังหารสีชาติได้อยู่กับร่างกายที่ไม่ได้สติของนางมาตลอดเวลา จู่ๆก็มีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นและมันมาจากนอกถ้ำใต้น้ำ สมควรมีบางอย่างเกิดขึ้นใต้ทะเลชางหลาน เฉินเซี่ยงขมวดคิ้ว สมควรเป็นการเปิดตัวของประตูมิติ เสวียหญิงกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมคิดว่าเผ่าสวรรค์มารฝันได้ตั้งกองกำลังอยู่หน้าประตูมิตินั้น เสวียหญิงใกล้กับประตูมิตินั้นมีสิ่งอื่นซ่อนอยู่ใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขามักรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าใต้ทะเลชางหลานยังมีความลับอีกมากมาย ใช่มีบางสิ่งถูกปิดผนึกโดยเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ เสวียหญิงพยักหน้าแต่สถานที่นั้นอันตรายเกินไปเพราะมันมีแท่นบูชามารฝันขนาดใหญ่ยักย้าย เจ้าพอจะคาดเดาได้ไหมว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร เฉินเซี่ยงถามต่อ ข้าไม่อาจคาดเดาได้ เสวียหญิงส่ายหน้าอย่างไรก็ตามพวกเราไม่ควรไปที่นั่นในตอนนี้เพราะมันเสี่ยงอันตรายมากเกินไป แต่ข้าต้องการไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบ เฉินเซี่ยงกล่าวข้าสามารถเอาตัวรอดได้ เรื่องนี้เอาไว้พูดกันภายหลังปัจจุบันพวกเราจำเป็นต้องระเบิดสายแร่และเมื่อถึงเวลานั้นท้องทะเลชางหลานจะเกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่เสวียหญิงกล่าว ถ้าพวกเราจะสร้างระเบิดที่รุนแรงก็จำเป็นต้องมีวิธีกลับขึ้นไปด้านบนอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบจากแรงระเบิดเฉินเซี่ยงกล่าว ใช่ข้ามีข่ายพลังเคลื่อนย้ายแต่ถ้ำนี้คับแคบเกินไปพวกเราจะต้องช่วยกันขยายถ้ำให้เพียงพอต่อการติดตั้งข่ายพลังเคลื่อนย้ายเสวียหญิงกล่าว หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงและคนอื่นๆจึงได้ช่วยกันขยายพื้นที่ถ้ำได้ใต้ทะเลก่อนที่เสวียหญิงจะจัดวางข่ายพลังเคลื่อนย้าย หลังจากจุดชนวนระเบิดพวกเราจะเปิดตัวข่ายพลังเคลื่อนย้ายทันที เสวียหญิงกล่าวข้าวางแผนการนี้เอาไว้นานแล้วและอันที่จริงข้าตั้งใจจะระเบิดสายแร่ก่อนที่ประตูมิติจะเปิดตัวแต่ข้าไม่นึกเลยว่าหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาจะผนึกวิญญาณของข้าเอาไว้โดยเป็นการช่วยเหลือปีศาจมารฝันอย่างลับๆหากพวกเราเคลื่อนย้ายไปที่ผิวน้ำ แล้วพวกเราจะเก็บเกี่ยวผลึกสวรรค์ได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเสียดายเพราะกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตสามารถดูดกลืนพลังงานจากผลึกสวรรค์ได้ เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นเพราะการระเบิดของสายแร่จะทำให้ผลึกสวรรค์กระจายไปทั่วทะเลชางหลานเสวียหญิงหัวเราะและตบหน้าเฉินเซี่ยงเบาๆจุดประสงค์ของแผนการนี้ก็คือการขัดขวางไม่ให้ปีศาจมารฝันยึดครองสายแร่ผลึกสวรรค์มิฉะนั้นพวกมันจะพัฒนาความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็ว เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้ายามนี้เขาครุ่นคิดว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะสามารถเก็บเกี่ยวผลึกสวรรค์ได้อย่างรวดเร็ว ทุกคนขึ้นมาบนข่ายพลังเคลื่อนย้ายข้าจะจุดชนวนแล้ว เสวียหญิงกล่าวพร้อมกับเดินไปยืนบนข่ายพลังเคลื่อนย้าย เฉินเจินอีกวนหญิงและเฉินเซี่ยงเดินขึ้นไปยืนบนข่ายพลังเคลื่อนย้ายพร้อมเพรียงกัน เหยาเหยาข้าขอยืมอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงของเจ้า เสวียหญิงกล่าวแม้ขนวิหกเพลิงจะเป็นของข้าแต่ก็จำเป็นต้องใช้อาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์วิหกเพลิงในการจุดชนวนระเบิดเช่นกันนี้เป็นแผนการที่ข้ากำหนดไว้ล่วงหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นยุ่งเกี่ยวกับชนวนระเบิดนี้ รับไป เฉินเจินอีพยักหน้า เสวียหญิงรับอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงมาพันไว้รอบฝ่ามือจากนั้นนางร่ายคาถาบางอย่างก่อนที่ข่ายพลังเคลื่อนย้ายใต้ฝ่าเท้าจะเรืองแสงขาว ในขณะนั้นเฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าข่ายพลังเคลื่อนย้ายได้เหนี่ยวนำพลังงานจากผลึกสวรรค์และก่อให้เกิดความผันผวนทางห้วงมิติอย่างรุนแรง ช่างเป็นทักษะที่ล้ำเลิศจริงๆเฉินเซี่ยงอุทานในใจซึ่งเขาคาดเดาว่าเสวียหญิงได้เรียนรู้วิธีการเหล่านี้มาจากเทพกระบี่มารฝัน ไม่กี่อึดใจต่อมาเสวียหญิงก็ส่งคืนอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงให้กับเฉินเจินอีก่อนจะกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเป็นอันเรียบร้อย สิ้นเสียงของเสวียหญิงทุกคนก็ถูกเคลื่อนย้ายขึ้นมาด้านบนทะเลชางหลาน ปัจจุบันเป็นเวลากลางวันทว่าน้ำทะเลที่เคยเป็นสีฟ้าครามสดใสกลับกลายเป็นดำสนิทเนื่องจากการเปิดตัวของประตูมิติทางด้านล่างได้ก่อให้เกิดแรงดันอันมหาศาลผลักตะกอนต่างๆจากใต้ทะเลขึ้นมาด้านบน หลังจากถูกเคลื่อนย้ายมาด้านบนทะเลชางหลานเฉินเซี่ยงก็เร่งควบคุมกระจกเทพ6วิธีนำพาทุกคนทะยานออกห่างจากผืนน้ำแรงระเบิดใต้ทะเลลึกก่อให้เกิดความปั่นป่วนไปทั่วท้องทะเลชางหลานโดยมีคลื่นยักษ์ย้ายสูงกว่าพันจั้งปรากฏขึ้นเป็นระลอกใหญ่ ด้วยการเปิดตัวของประตูมิติปีศาจมารฝันจึงทำให้กระจกเทพ6วิธีของเฉินเซี่ยงสามารถสัมผัสถึงความผันผวนของห้วงมิติได้อย่างชัดเจน แน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้เขาระบุตำแหน่งของประตูมิติปีศาจมารฝันได้อย่างแม่นยำ เดิมทีข้าคิดว่าประตูมิติของปีศาจมารฝันจะยังไม่เปิดตัวในเร็ววันนี้เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับเงยหน้ามองไปบนท้องฟ้า ซึ่งปัจจุบันยังมีกระสวยมิตรของเผ่าสวรรค์มารฝันจำนวนมากเหาะทะยานไปยังตำแหน่งของประตูมิติปีศาจมารฝัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ